สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวของ BFT SSS 02-3 กันนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่รีวิวคาตานะไปนะครับ ซึ่งสุ่มไม่ได้ชินกาแกโนบันิเชอร์เลยนะ รู้สึกเศร้ามาก คลิปนี้เราต้องได้แล้วแหละ มา จะได้อะไรบ้าง แล้วก็ในกล่องจะมีอะไร เรามาดูกันดีกว่านะเดี๋ยวขอแกะก่อน อู้ หน้ากล่องหลังกล่องว้าว ทำไมเป็นสีส้มอะอยากรู้ทำไมเป็นสีส้มอะเป็นสี ไม่เป็นสีฟ้าเหรอเพราะว่า ว้าวเป็นการแกะที่สุดยอดเลย จุด เราก็ต้องมาแกะด้านหลังอีกนะ โอ้ยความพยายาม ได้แล้ว ขอล่ะอย่างน้อยชินกาแกนโทพนิเชอร์สักใบก็ยังดี ให้มันได้หน่อยสิพักพวก ลุย อะไรกันครับเนี่ยไม่ได้ชินกาแกนโทพนิเชอร์เลย อะไรกันครับ <laughs> แต่ก็เอาเถอะครับยังไงก็ มันน่าจะแบบ <laughs> คงต้องทำใจนะว่า เราไม่มีดวงเกี่ยวกับชินกาแกนโทพนิเชอร์เลยอะ อ๋อตก มาดูอย่างแรกเลยเฮ้ยผม ดูไปดูมามันก็สวยเหมือนกันนะ กาแกนทัวแฟเมด จุบ อันนี้เป็นฟอยล์ใบหนึ่ง แล้วก็กาก้าธรรมดา4กาก้าล่าง ตัวแทนทีดีก็3นี้กาแกนโทแฟเมดนี่ให้เท่าไหร่เนี่ย ให้4นี้มังกรเทพผู้วิเศษเบโลลอส อันนี้ให้เท่าไหร่อ่ะให้2ให้ดู skill กัน ต่อไปเป็นกาแกนทัวไอซ์เมดว้าวไอซ์เมด ฟอยก็ไม่ฟอย อันนี้ให้เท่าไหร่เนี่ย ให้3อันนี้เป็นเมจิแคทฮิตเมจิกนะ นี่ให้เท่าไหร่อ่ะให้2อันนี้ก็ต้องเป็นเวทมนต์เคลื่อนย้ายเมจิด็อก เมจิด็อกให้เท่าไหร่อ่ะให้1 2ให้2เหมือนกัน ขอลองอ่าน skill เมจิด็อกก่อนนะครับ ทิ้งมาของมังกรเทพหนึ่งมาถ้าเรา วู้ อันนี้เก่งนะเนี่ยเมจิด็อกอ่ะทิ้งเผ่ามังกรเทพแปะ1ตัว2อ่ะ อันนี้เมื่ออันนี้เป็นการผสม ล้มเหลวเมใจเบิร์ด เมื่อนี้ตีก็ นำการ์ดจากช่อง drop หนึ่งใบเข้าสู่ soul ของ monster บนสนามหนึ่งใบหากทำได้จั่ว อู้ โอเค อันนี้ให้เท่าไหร่เนี่ย ให้ 2 มังกรเทพผู้พิเศษวาซาร์เมื่อการที่เข้าสนามฮิวหนึ่ง ทำมังกรเทพ monster สาม อู้ อันนี้เก่งอยู่นะ ให้ 4 คือผมต้องอ่านหน่อยนะ เพราะว่าอันเนี้ยผมแทบจะไม่ชินตากับพวก Magic World กาก้าเลย เพราะว่ามันเป็นชุดแรกที่ออกเลยอะ ฮาวฮาวฮาว ชื่อนี้เลยฮาวฮาว 2 นะ อันนี้ให้ 2 เห็นไหม พอเห็นเทคไหมครับ โอ้ ต่อไปเป็น โอ้ Nice One ช่างเป็น Nice One ที่ไม่เท่เอาซะเลย Nice One ที่ผมคิดอาจจะเป็นอยากให้เป็นรูปยูกะโชว์แบบ กดไลค์แล้วก็ให้กาก้ายิ้มเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ปั่นหน่อยนะ Nice One 2 อันนี้เป็นคำสอนแห่งเทพยุทธ เย็ดเข้ คำสอนเทพยุทธ God Magic TO4D ว้าว อันนี้ให้เท่าไหร่เนี่ย ให้ 2 วอลเลีย โอ้ อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือน Magician Goodbye เลยอะ เอ้ย Magician หรือ Magical Goodbye นี่แหละ นี่ อันนี้ โอ้โห อันนี้โคตรเก่ง เวนี่โคตรเก่ง ผมพูดเลย Protect Magic ให้ 2 3 เฮ้ย ให้ 4 เลย เออ เก่ง เก่ง เก่งมาก มหาเวทวงแหวนมังกรเทพครับ อันนี้ให้ 2 ดาบไม้เท้ามังกรเทพกาคูระ มันให้มาเหมือนกันใช่ไหม ใช่ ให้ 4 เลย แล้วก็เป็นเจ้าตัวของชินกาเกโท Punisher เวอร์ชัน Magic World ใบหนึ่ง แล้วก็เป็นสไปอูอิกนิส 3 แล้วก็แฟกยูกะเหมือนเดิม จุบ ก็ นะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม <laughs> บ๊ายบาย